สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาขอบพระคุณลูกค้ามากนะคะพี่ขาที่ช่วยอุดหนุนแม่ค้านะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกนะคะพี่ อ่าองค์แรกหนูจะประเดิมด้วยเป็นผ้ายันจ้ะพี่ผ้ายันเนี่ยเป็นของหลวงพ่อทบหนูจะแจ้งให้พี่ๆทราบก่อนเลยนะคะพี่ว่า หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ส่วนตัวหนูเองหนูดูไม่ค่อยเป็นนะคะพี่ขานะคะตามภาพไปจ้ะพี่เป็นอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทพอจ้ะพี่ หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะจ๊ะเป็นผ้ายันอย่างนี้จ้ะพี่เป็นผ้ายันอย่างนี้นะจ๊ะเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อทบเพราะอะไรเพราะเขาเขียนว่าหลวงพ่อทบจ้ะนะคะ นะคะจะเขียนว่าหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ตามภาพไปจ้ะพี่จ๋าสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆ add ไลน์ค่ะพี่ add ไลน์มาหาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ นะคะพี่ ตามภาพเลยค่ะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะดูกันเอาเองนะจ๊ะซื้อชอบจ้ะพี่ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อค่ะพี่ขาแม่ค้าไม่ได้ว่านะคะพี่ขานะคะ ผืนนี้จ้ะพี่เป็นของหลวงพ่อทบนะจ๊ะพี่หลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่นะคะจะเขียนว่าหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่จ๋าขอไปที่แปดร้อยบาทจ้ะส่วนด้านหลังไม่ได้มีอะไรค่ะพี่ว่างเปล่าจ้ะส่วนด้านหลังจะว่างเปล่าอย่างนี้นะคะพี่นะคะตามภาพค่ะพี่ขาสนใจยังไงนะคะพี่ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงจ้ะพี่จ๋า add ไลน์จ้ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเป็นผ้ายันหลวงพ่อทบนะจ๊ะพี่ อ่าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ แปดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดเก่าเป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวเก่าๆไม่ทราบจ้ะพี่รู้แต่ว่ามีตะกรุดสามดอกแต่ไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรจ้ะพี่หนูดูไม่เป็นจ้ะพี่นะคะ ตะกรุดเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ตามภาพจ้ะตะกรุดเก่าๆเชือกเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ แปดร้อยบาทจ้ะ เป็นเชือกเก่าๆค่ะพี่มีห่วงใส่ไปอย่างนี้นะจ๊ะมีห่วงใส่ไปอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ ตะกรุดสามดอกค่ะพี่มีตะกรุดสามออกเอ้ยขอโทษค่ะมีตะกรุดสามดอกจ้ะพี่มีตะกรุดสามดอกแล้วก็เป็นสายคาดเอวเก่าๆหนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะแปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อสวัยจ้ะพี่เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อสวัยจ้ะขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะเพิ่งได้มาใหม่เลยนะคะพี่ขาเพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยจ้ะพี่นะจ้ะวันนี้เหนื่อยมากค่ะพี่ขี่รถไปหาคุณลุงค่ะพี่แดดก็ร้อนจ้ะพี่จ๋าเนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะหนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อสวัยนะจ๊ะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ตามภาพเลยค่ะขอไปที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเขี้ยวหลวงพ่อสวัยจ้ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นสร้อยจ้ะพี่เป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่แปดร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นภาพอันนี้เป็นรูปอ่าเป็นเหมือนภาพเหมือนหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่แล้วก็เป็นตะกรุด ตะกรุดก็เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่มีขั้นตุ้มอย่างนี้อันนี้ขอไว้แปดร้อยบาทจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาเส้นนี้ค่ะพี่เป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมจ้ะขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะสร้อยหลวงพ่อเดิมเส้นนี้นะจ๊ะพี่จ๋าสร้อยหลวงพ่อเดิมเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะแม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสร้อยหลวงพ่อเดิมจ้าแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะแปดร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นหลวงพ่อสวัยจ้ะพี่เสือหัวขาดนะจ๊ะเป็นหนังเสือหัวขาดหลวงพ่อสวัยจ้ะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดสนใจยังไงแอดไลน์ขอเพิ่มเพิ่มขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะเนี่ยค่ะเป็นเสือหัวขาดเป็นหนังเสือนะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะเจ้าของเก่าคุณลุงเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อสวัยนะคะพี่เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อสวัยจ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยค่ะอันนี้คือสภาพด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่เก่าจริงค่ะพี่เก่าจริงค่ะ ตามภาพเลยนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่ขานะคะเป็นหนังเสือเสือหัวขาดหลวงพ่อสวัย หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะเป็นยาหม่องตาถ้วยทองนะจ๊ะพี่เป็นยาหม่องตาถ้วยทองนะจ๊ะพี่จ๋านะคะสภาพด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จะเป็นสีผึ้งสีเขียวสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าลูกค้าบางคนก็บอกว่าทำไมแม่ค้าไม่เอาทาปากรู้ว่างั้นแหละไม่ต้องทาหรอกค่ะพี่แค่นี้ก็ลูกคุณลูกค้ารักคุณลูกค้าหลงแล้วค่ะพี่มันอยู่ที่การพูดจ้ะพี่จ๋า <laughs> ไม่ใช่ค่ะพี่ไม่เอาค่ะพี่ไม่กล้าทาค่ะพี่จ๋านะคะเนี่ยค่ะพี่เนี่ยค่ะอ่าเป็นของหลวงพ่อทาบนะคะพี่อ่าวัดกระบอกขึ้นพึ่งจ้ะพี่จ๋านะคะท่องนะโมสามจบนะคะพี่อยากได้เมียเพิ่มต้องบูชาค่ะพี่ชายหน่อยยังได้หกคนเลยค่ะพี่เราต้องได้เยอะกว่าชายหงอยชายหน่อยค่ะพี่เราคนปกติ เราต้องได้เยอะกว่าเขาอยู่แล้วนะคะ อันนี้นะคะพี่ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะเป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อทาบจ้ะพี่ตามภาพเลยนะจ๊ะพี่ตายาหม่องตาถ้วยทองจ้ะพี่ตลับสีส้มอย่างนี้จ้ะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จ้ะพี่มาพร้อมถุงอย่างนี้เลยจ้ะพี่เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะแม่ค้าก็ได้มาสภาพอย่างนี้นะคะพี่ขาข้างในน่าจะเป็นพระกิ่งนะคะพี่เพราะเคยเอามาขายอยู่ด้านในจะเป็นพระกิ่งอย่างนี้ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ พระกิ่งองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นกิ่งหลวงปู่หมุนนะจ๊ะพี่ เป็นกิ่งหลวงปู่หมุนจ้ะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่สำหรับพระกิ่งองค์นี้นะจ๊ะสวยงามมากเลยจ้ะพี่จ๋าสวยงามจริงๆค่ะพี่ตามภาพนะคะพี่นะคะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระกิ่งองค์นี้นะจ๊ะถ้าลูกค้าปิดเนี่ยค่ะก็จะใส่อย่างนี้ไปให้นะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าชุดนี้เลยจ้า ส่วนอันนี้จะพี่จะเป็นสีผึ้งของหลวงปู่สุขจ้ะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ด้านในก็จะมีหลวงปู่สุขแล้วก็จะมีพระหน้าปกสององค์นะจ๊ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับเออ สีผึ้งหลวงปู่สุขจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นแหวนเก่าถักเชือกจ้ะเป็นแหวนเก่าๆถักเชือกอย่างนี้เลยนะคะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นแหวนเชือกถักเก่าๆนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าไม่รู้ว่าเขาเรียกลูกอะไรค่ะห้าร้อยบาทจ้ะลูกกลมๆอย่างนี้นะคะไม่ทราบว่าที่ไหนสร้าง นะคะ ตามภาพเลยค่ะพี่ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจาน ว่าไงครับ
ขอตังค์หน่อยซื้อขนมหน่อยครับ
ตังอยู่ในกระเป๋าลูกเอาไปแบ่งไป คนละห้าสิบบาทนะครับ
ครับ
หนูมีข้าวสารไม่ใช่ข้าวสารแม่แม่สองโลด้วยเอาไปสองร้อยอ่ะบ้านป้าปู่อ่ะ เนี่ยค่ะพี่อันนี้จะเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขจ้ะเป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานค่ะพี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะพี่ชีวิตแม่ค้าขายได้ไม่ได้ก็ต้องขายค่ะเลิกลูกเลิกเรียนมาก็ต้องขอตังค์กินขนมแล้วค่ะพี่พี่ๆช่วยอุดหนุนหนูเยอะๆนะคะพี่ขา <laughs> นี่ค่ะพี่เป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขจ้ะพี่จ๋ามีรอยจานนะคะพี่มีหุ้มอย่างนี้จ้ะพี่สวยงามมากเลยจ้ะพี่เม็ดนี้สวยงามจริงๆค่ะพี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเหมือนต่อโค้ดด้วยนะคะพี่เนี่ยค่ะ เลขอะไรเนี่ยหนูไม่รู้ว่าอะไรค่ะพี่เนี่ยค่ะ ตอกอะไรไม่รู้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นมีดพระขันนะคะพี่ขาตามภาพไปนะคะพี่ตามภาพเลยค่ะมีดพระขันเล่มนี้เป็นเล่มเล็กนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะแม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะเป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมเล่มเล็กนะคะพี่เล่มเล็กค่ะพี่ขาหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับมีดพระขันเล่มเล็กหลวงพ่อเดิมจ้าส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่จะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะเป็นพระปิดตาเก่าๆไม่รู้ที่นะคะพี่ขาได้มาสภาพนี้นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเอ้ยขอโทษจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ปิดตาไม่ทราบที่จ้ะส่วนอันนี้จะเป็น ตะกรุดของหลวงพ่อเอ่อของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะมีลูกขั้นตุ้มอยู่ข้างล่างทั้งหัวทั้งท้ายนะจ๊ะพี่เนี่ยค่ะเป็นตะกรุดคู่อย่างนี้ด้วยจ้ะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ดอกใหญ่อย่างนี้เลยนะจ๊ะถ้าจะปิดก็บอกว่าตะกรุดหลวงพ่อเดิมดอกใหญ่จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นพระกิ่งจ้ะพี่กิ่งอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่พร้อมอ่าพร้อมกรอบทองเพชรเม็ดโตๆจ้ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทไม่ทราบว่าพระกิ่งอะไรนะคะพี่ หนึ่งพัน บาทจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเป็นหลวงปู่ทวดเก่าๆเนื้อว่านอย่างนี้นะคะพี่ขาสวยงามมากค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่ลืมชื่อแล้วค่ะพี่คุณลุงเขาบอกมา ถ้าจะปิดบอกว่าถัดจากหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะจ๊ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ไม่ทราบที่จ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นนางพญาจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะนางพญาองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่สวยงามมากค่ะพี่ดูผิวค่ะพี่ผิวสวยจริงๆค่ะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหนูไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้เลยนะจ๊ะ ได้มาสภาพนี้จริงๆจ้ะพี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทพอจ้ะ สวยงามมากจ้ะพี่ขาไม่เคยเห็นด้วยค่ะเนื้อนี้หนูไม่เคยเห็นจ้ะพี่หนูได้มาหนูก็เอามาเลยค่ะพี่นะคะ เหรียญพ่อแดงนะคะพี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ปู่ทิมเหมือนกันจ้ะพี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่หนูได้มาอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงนะคะพี่พี่ๆแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญพ่อผางจ้ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อผางนี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋านะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เหรียญพ่อผางจ้าส่วนอันนี้จะเป็นพระรอดละโวจ้ะพี่ขาหกร้อยบาทจ้ะเป็นพระรอดละโวนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะสวยงามมากนะจ๊ะพี่จ๋านะคะตามภาพนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะเป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าผิวสวยๆอย่างนี้นะคะพี่ อี พี นี้ได้มาสององค์นะคะพี่ค่ะอันนี้คือองค์ที่หนึ่งจ้ะ องค์นี้คือองค์ที่หนึ่งค่ะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะพี่เป็นอ่าหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่รูปหล่อพ่อเงินองค์ที่หนึ่งห้าร้อยบาทจ้ะส่วนองค์ที่สองก็ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสนใจองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองแจ้งแม่ค้ามาได้เลยนะคะพี่เดี๋ยวแม่ค้าจะ ถ่ายรูปให้ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าบอกว่าสนใจแต่ภาพไม่ชัดนะคะ ชุดรบกวนแม่ค้าถ่ายให้ดูหน่อยได้ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าถ่ายให้ดูนะคะพี่ถ้าสมมุติว่าลูกค้า add ไลน์แล้วไม่ขึ้นยังไงนะคะพี่รบกวนลูกคุณลูกค้าโทรมาหาแม่ค้าได้นะคะพี่เดี๋ยวแม่ค้าจะ add หาคุณลูกค้าเองค่ะเนี่ยค่ะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์ที่สองจะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ไข่ค่ะพี่ขาเป็นเนื้อกระไหลทองค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ เหมือนด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่นะคะด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเป็นเนื้อกระไหลทองจ้ะพี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนนี้จะเป็นปิดตาหลังแบบเหมือนกันจ้ะพี่แต่เนื้อคนละเนื้อกันนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะองค์นี้เนื้อสวยมากเป็นคราบเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่แตกอย่างนี้เลยนะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เป็นเนื้อกระไหลทองจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะจ๊ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จเก่าไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาจับขอบอย่างนี้นะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่เป็นสมเด็จเก่าๆเนื้อสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่ไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมด้านหลังจะเป็นเหรียญปู่ทิมอย่างนี้นะคะพี่ หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่เป็นขุนแผนนะคะพี่เป็นขุนแผนเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมด้านหลังอย่างนี้นะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นขุนแผนจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นพระปุหนังจ้ะพี่ปุหนังเลื่อมพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่เขาบอกว่าเป็นพระกุเป็นพระกุแต่แต่เขาเรียกว่าพระปุหนังค่ะพี่นะคะ รู้สึกว่าจะมีรอยลงทองนะคะพี่เหลืองเหลืองเหลืองข้างในนะคะพี่แล้วก็มีห่วงให้พร้อมเลื่อมกรอบพลาสติกกันน้ำจ้ะพี่น้ำไม่เข้านะคะพี่ขารับประกันน้ำไม่เข้าเลยค่ะพี่ถ้าเกิดน้ำเข้ายินดีคืนเงินนะคะพี่ขาในกรณีที่น้ำเข้าอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะอันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อไปจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญรูปไข่หลวงพ่อไปนี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระพรหมจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะพี่เหรียญพระพรหมเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นพระพิฆเนศค่ะพี่ใช่ไหมใช่รูปหล่อพระพิฆเนศไหมอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่รูปหล่อพระพิฆเนศจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เนี่ยเขาเขียนว่าหลวงพ่อเดิมเหมือนกันแต่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเม็ดอะไรค่ะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นเหมือนหนุมานนะคะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ด้านหลังจะเป็นหนุมานหรือเป็นสิงห์นะคะพี่เป็นหา หนุมานนะคะพี่นะคะเป็นหนุมานจ้ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะพี่ค่ะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่นานๆจะมีมาทีนะคะพี่ขาเนื้อแบบนี้สวยจริงๆเลยค่ะพี่นะคะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า อันนี้จะเป็นปูเอี่ยมจ้ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเป็นเหรียญปูเอี่ยมเลื่อมพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่สวยงามมากค่ะพี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นพระกิ่งอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพระกิ่งอะไรไม่ทราบแต่ไม่รู้ว่ามีตรงหน้าผากค่ะพี่ด้านด้านหลังเป็นอะไรเนี่ย ด้านหลังเป็นอะไรเป็น เนี่ยค่ะพี่หนูหนูไม่ทราบอะค่ะพี่ จินตนาการภาพหรอคะถ้าหนูจินตนาการภาพ จินไม่ถูกค่ะพี่จินไม่ถูกเลยค่ะพี่ รู้แต่ว่าตรงหน้าผากมีเอ่อทองทองอยู่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทถ้าจะปิดบอกว่าพระกิ่ง อ่าบอกว่าพระกิ่งที่ว่ามีหน้าผากทองทองค่ะพี่ไม่ทราบจริงๆเลยค่ะพี่ถ้าเกิดต่อโค้ดตกเลขอะไรหนูจะบอกได้บ้างนะคะพี่อันนี้หนูก็พยายามจินตนาการแล้วว่าข้างหลังนี้หนูก็จินไม่ออกค่ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าพระ งั่งตาแดงๆจ้ะพี่ โชคดีมากได้มาองค์หนึ่งอันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะอันนี้สวยงามมากจ้ะพี่สวยงามจริงๆจ้ะพี่จ๋าพี่ดูมีห่วงข้างหลัง อ่าแล้วข้างหน้ามีรอยลงทองและมีตาแดงๆสองอันจ้ะพี่องค์นี้สวยจริงจ้ะองค์นี้สวยจริงแล้วก็มียันคู่ตรงนี้จ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขาสำหรับพระงั่งตาแดงองค์นี้นะจ๊ะพี่มีตัวเดียวนะจ๊ะพี่จ๋าช้าหมดอดนะจ๊ะพี่มีตัวเดียวค่ะพี่ขาทั้งเนี่ยทั้งคลิปเนี่ยมีตัวเดียว ขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่พระงั่งตาแดงๆจ้าโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่รบกวนพี่ๆแอดไลน์มาหาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะสวัสดีจ้า